งานไงบ้างคะ
ครับผม ครับผมก็วันนี้มาร่วมงานเปิดตัวพรีเซนเตอร์ Laneige ครับผมก็จะมีผมที่เป็นตัวแทนของ Sleeping Mask ของ Laneige แล้วก็มีน้องๆ LYKN ด้วยที่เป็นตัวแทนของ
Sleeping Mask
มันช่วยทำให้หน้าชุ่มชื้นครับผมเพราะว่าSleeping Mask ของ Laneige เนี่ยเขาขึ้นชื่ออยู่แล้วแล้วก็ตอนนี้เนี่ยไอตัว Water Sleeping Mask เนี่ยเขาปรับสูตรใหม่ด้วยมันก็จะทำให้หน้าเราเนี่ยชุ่มชื้นมากกว่าเดิมแล้วก็ช่วยล็อกความชุ่มชื้นเนี่ยได้นานถึง 24 ชั่วโมงเพราะฉะนั้นแล้วแบบคนที่พักผ่อนน้อยหรือว่าดื่มน้ำน้อยเนี่ยก็ตัวนี้ช่วยได้มากๆ
บอกว่าตัวเราเป็นแบบว่าใช้ผลิตภัณฑ์
ใช่ครับ คือผมมาใช้ตัว Sleeping Mask ของ Laneige อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นแบบตัวWater Sleeping Mask รวมถึงตัว lip ที่มันเป็น lip mask ด้วยอะไรเงี้ยก็ผมว่าดีทุกตัว
เห็นผลเลยนะคะ
เห็นผลเลย
เห็นกับตาเนื้อเลยค่ะวันนี้
ใช่ใช่ครับอย่าลืมอุดหนุนกันเยอะๆ
เอ๊ะ
เออเอาฝากค่ะฝาก
ครับ
อะไรอ่ะ
ไม่ใช่
ครับ ขอฝากLaneige ด้วยนะครับผมตัว Water Sleeping Mask นะครับรวมถึงผลิตภัณฑ์อื่นๆของ Laneige นะครับผมยังไงก็ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจแล้วก็อย่าลืมสนับสนุนกัน
อ่า
อ่ะ
ล่าสุดเป็นไวรัลทันทีเลยก็บอกว่าไปเดินป่ามาแต่เหมือนอาบน้ำ
เขาบอกว่าป่าสว่างวาบมาก
น้ำก็ไม่อาบ
คือไอ้ที่เหมือนอาบน้ำเนี่ยคือเหงื่อ ใช่เละเทะมากครับแต่สนุกมาก
ก็ยังสว่าง
มันก็เขาบอกมันวาบ
แบบ
ทำยังไงคะมันเป็นมุมกล้องเป็น
มากเลย
มันกำไรของที่ไปวันนั้นมากเลย
เลนส์โทรศัพท์อันใหม่
ผมว่ามัน วันที่ผมไปกับพี่มาร์ชอะอากาศดีด้วยฟ้ามันเปิดแล้ว
อ่า
เออปิดไปเลย
ก็แดดมันก็ค่อนข้างแบบว่า
ดูแสงใหม่อีก เออแสงดีกว่าอีกเออ
แรงพอสมควรอะไรเงี้ยมันก็เลยอาจจะทำให้แบบเออพอมันออกกล้องแล้วมันดูแบบสว่างหรือเปล่าอะไรเงี้ยใช่
แต่เมืองไทยก็เอาเจเจไม่อยู่
ดีกว่าเอ้าอีนี่
ครับเหมือนกันนะ
เอาไม่ลง
ไม่จับไปดีแล้ว
แขนแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะแขนเป็นรอยเลยครับใช่แต่ว่าสนุกมากๆคือนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตผมที่
เป็นรอย
ได้ไปเดินป่าครั้งแรกอะไรเงี้ยแล้วก็ดันโชคดีอีกที่ได้ไปกับพี่มาสองคนอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออมันเป็นทริปที่น่าจดจำมากๆแล้วก็ทุกอย่างมันราบรื่นกว่าที่คิดมากๆเลย
ว่า จะยกไปต่อ
คืออยากบอกว่าแบบเดินป่าเป็นความสมบุกสมบันนิดนึงอะไรเงี้ยเรามันยังไง
ครับผม
มีขนาดไหน
เออ
ความสมบัติก็พอได้อยู่เพราะว่า แต่ว่าตอนแรกอะ สารภาพตรงเลยว่าผมคิดว่ามันคงจะไม่เท่าไหร่อะไรเงี้ยเพราะว่าผมก็เคยตอนอยู่เชียงใหม่อะไรเงี้ยเวลาที่ไปเข้าค่ายอะไรเงี้ยมันก็จะมีการเดินเดินขึ้นภูเขากันเป็นปกติอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่พอได้ไปที่ภูสอยดาวรอบนี้เนี่ยมันทำให้ผมรู้เลยว่ามันหนักมากๆเลย แล้วก็สนุกมาก
ประมาณกี่กิโลคะระยะ
น่าจะประมาณ6-7 กิโลได้
เรา research ยังไงบ้างเพราะว่าเราเดินไปมันวางแผนนะเออเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าธรรมชาติอ่ะ
ไม่ ไม่
น้ำฝน
รับผลแต่ว่าไม่ได้ research อะไรเลยจริงๆแล้วอ่ะผมควรจะต้อง research แต่ว่าผมกับพี่มาร์ทเนี่ยก็
พี่ก็เป็นสีส้ม
ไม่ได้ไม่ต่างคนต่างก็ไม่คิดว่ามันคงไม่มีอะไรหรอกอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้มีใคร research อะไรเลยแบบไป enjoy อย่างเดียวอะไรเงี้ย
ก็คือวัดหน้างานเลย
ก็นั่งงานเลยแต่ว่าสนุกมากแล้วก็แบบคืออย่างที่คลิปที่ทุกคนเห็นใน TikTok หรือว่าในโซเชียลมีเดียอะไรเงี้ยก็คือระหว่างทางอะก็จะเจอพี่ๆที่แบบเป็นนักเดินป่าอยู่แล้วแล้วเขาก็ไป camping กันที่ ก็จะมีทั้งขาขึ้นทั้งขาลงอะไรเงี้ยซึ่งพี่ๆแต่ละคนที่แบบเดินสวนเราหรือว่าเดินไปกับเราอ่ะเขาก็ให้กำลังใจเราดีมากๆแล้วเราก็ให้กำลังใจเขาเช่นกันอะไรเงี้ยมันผมว่ามันเป็นแบบมันเป็นประสบการณ์ที่แบบดีแล้วก็ได้รับพลังงานดีๆมาก
เออเพราะว่าหลายคนอยากไปเดินกับเราด้วย อย่างพี่แจ๊คอย่างพี่อะไรอย่างเงี้ยก็อยากเดินป่า
ไม่โอ ขึ้นมาชอบขึ้นมาเลยนะ
ใช่
ทำไม
เออกำลังปั้น
แสดงว่า
กำลัง
ผอมลงผอมลง
ใช่ผมถ่ายซีรีส์อยู่ครับช่วงนี้ก็เลยออกกำลังกายค่อนข้างเยอะ
เป็นแบบว่าต้องใช้ลง
ใช่ใช่ใช่
จะมีโอกาส
อยากให้ติดตามกัน
มีโอกาสได้เห็น ร่างทอง
เดี๋ยวถ้าซีรีส์ on น่าจะปีหน้าอะไรเงี้ยก็น่าจะได้
เป็นแบบร่างเยอะเลยล่ะ
เอ่อ
นักมวยนักว่ายน้
ประมาณนึงประมาณนึงอยากให้
trailer มันไม่ครบแล้วหนังไม่รู้จะเข้าเปล่า
ติดตามครับเพราะในส่วนของทริปเดินป่าเนี่ยก็ มีวางแผน
โอเค
ก็หวังว่าถ้าคิวมันได้อะไรเงี้ยเดี๋ยวก็อาจจะมีทริปที่แบบไปจอยกับพี่เพื่อน
ที่เลื่อนที่เลื่อน ขายไม่ได้มันมีเหตุไม่
ถ้าแฟนอยากไปเดินด้วย
เอ่อ
ำต้องบอกได้เลย
ก็ไปด้วยกันได้
เอออย่างพี่แจ๊กกะลีนเนี่ยชอบเดินป่า
อย่างพี่แจ๊คก็อยาก พี่แจ๊คอยาก
เออ
ขึ้นภูอะไรอย่างเงี้ย
ต้องบอกตั้งแต่ไหมค่ะ
ไปด้วยกันได้เลย
อ่า
แต่มีผมไหมอีกเรื่องหนึ่ง
อ่า
ขอพักเหนื่อยก่อน
ไอ
ผม380
ต้าเหนิงเขาก็ค่อนข้างเป็นห่วงจริงๆคือไม่ใช่แค่ต้าเหนิงก็คือพี่ๆที่ออฟฟิศผมอะไรเงี้ยก็ทุกคนก็ ช่วยกันสั่งของช่วยกันเตรียมของให้ผมเพราะว่ามันเป็นทริปแรกของผมผมก็ไม่ค่อยรู้แล้วผมก็เป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อย ดูแลตัวเองไม่ค่อยดีจัดการตัวเองไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยพี่ๆเขาก็เป็นห่วงกันมากกลัวผมไม่รอด
ทริปนี้ใครแบกใครคะเราแบกเขาพี่มาร์คแบกเรา
26,000
เดี๋ยวรอติดตามครับ
อ่า
เดี๋ยวคลิปน่าจะลงในช่องพี่มาร์คเร็วๆนี้ยังไงก็รอติดตามกัน
อ่า
ถ้าอยากดูก็รีบไปทวง
ผมลงหนังสดอาจจะไม่มีคนดู
ไม่งั้น ที่เชียงใหม่ผมอีกแล้ว
ครับผม
ห่วง
ก็เห็นคลิปแล้วว่า ตอนนี้น้ำมันเริ่มขึ้นสูงแล้วอะไรเงี้ยก็อยากให้
แล้วแต่จังหวะใช่ไหม
กวางกับลูกชาย 3 ล้านกว่า
ใครที่อยู่ที่เชียงใหม่หรือว่า ทางภาคเหนือแล้วก็
อืม
ถ้าวิ่งเอง
อาศัยอยู่ใกล้ๆน้ำเงี้ยก็อยากให้ระวังกันแล้วก็เป็นห่วงความปลอดภัยแล้วก็
ก็ได้ล้านล้านล้าน
เขาเรียกว่าอะไร คอยติดตามข่าวจากทางในโซเชียลมีเดียถ้าเกิดว่าน้ำมันมาเร็วเราจะได้แบบจัดการ
อืมเห็นแล้ว ที่จะหมื่นเลย ผมเห็นที่หมื่นหมื่น
ใช่ใช่
ที่ไป
หมื่นหมื่น
อุ้ยหมื่นหนึ่งนั่นน้อยสุดแล้ว
บ้างแล้ว
อะไร
เออ
บ้านที่บ้าน
ขั้นต่ำ
แบบแสน
ที่
เออแบบแสน
บ้าน เพราะว่าบ้านผมไม่ค่อย
แล้วก็ถักเลยก็ไม่ได้ทำ
อืม
เก่งนะโอเคจ้า
จบ
อ่ะหนูมองตรงก่อนลูก
ที่คุยแล้วหนังเราจะได้ดูเว้ยอยากดูหนังของเจเลอร์แล้ว
จ้าจ้าจ้า